สวัสดีค่ะ Socialcam นะคะ วันนี้ก็เรากำลังจะเดินทาง ไป วัด ไปเขาใหญ่ค่ะไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปนครศรีธรรมราชเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆกันหน่อยนะ นครราชสีมาเนี่ยสวัสดีจ้านครศรีธรรมราช เขาใหญ่อยู่นครราชสีมา เดี๋ยวมันอยู่จังหวัดอะไรกันแน่นะ นครศรีธรรมราชนครราชสีมา โอเค เรากำลังจะเดินทางไปนครราชสีมา แต่ตัดใน Facebook กูเขียนนครศรีธรรมราชไปแล้ว โอเคค่ะ นี่ทักทายเพื่อนเนาะ
ไม่มาทางนี้
เหรอ มากเลย
เฮ้ยแม่
โอเค เจอกันที่นครราชสีมานะคะ บ๊ายบาย